สวัสดีครับ มาดูร้อยสิบหน่วยบนจากสิบห้าสำนัก ถึงสิบแปดสำนักนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดอันนี้ก็สถิติคือเข้ามาแล้วห้างวดรวดนะครับ บางงวดเนี่ยเข้าสามตัวเลยบางงวดก็เข้าสองบางงวดก็เข้าหนึ่ง นะครับงวดนี้ได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็ ผมจะรวบรวมจากหนังสืออีกนะครับ จากยี่สิบสองสำนักได้หนึ่งแปดเก้าหกนะครับที่เด่นๆนะครับร้อยสิบหน่วยบนนะครับ เมื่อเอาสองสูตรนี้มาชนกันนะครับ ก็ได้ หนึ่งห้าเจ็ดแปดกับหนึ่งแปดเก้าหกที่ชนกันก็คือหนึ่งกับแปดดังนั้นงวดนี้นะครับ ท่านที่ชอบเลขวิ่งนะครับ วิ่งหนึ่งกับแปดนะครับหนึ่งกับแปดหาลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ คำเตือนนะครับ ซื้อหาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง รัฐบาลไทยเท่านั้น วิ่งหนึ่งเด่นที่สุดแล้วก็รองลงมาก็แปดนะครับ จากพลดลโชคพารวยห้าเก้า สวัสดีและโชคดีสวัสดี